เมื่อเวลา 9:59 นาทีของวันนี้ค่ะ 12 กันยายน 2567 ที่อาคารรัฐสภา นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ตามมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย โดยยืนยันว่ารัฐบาลเร่งผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น โดยเฉพาะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายที่ประชาชนและสังคมให้ความสนใจ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ขอให้ความเชื่อมั่นว่านโยบายดังกล่าวจะเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินดังกล่าว คาดว่าจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย รวมทั้งเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพได้ เลี่ยงเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลควบคู่ไปในคราวเดียวกัน โดยการดำเนินการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตรวมทั้งนโยบายต่างๆ อาทิ การพัฒนาศูนย์ข้อมูลภาครัฐ การเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อการพัฒนาหมู่บ้าน และชุมชน และการประกอบอาชีพนั้น รัฐบาลให้ความสำคัญ และคำนึงถึงการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ และทั้งนี้ค่ะจะดำเนินการนโยบายการคลัง โดยบริหารค่าใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังของประเทศอย่างเคร่งครัด